เคยรู้สึกว่าเราโกรธแล้วก็อยากจะแก้แค้นใครสักคนไหมครับ วันนี้พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่จะดับไฟแค้นในชีวิตของท่าน
CGN Thai.
ครับพบกับรายการ Living Life นะครับ รายการที่จะนำท่านเข้าสู่พระวจนะพระเจ้าประจำวัน และชีวิตเราจะเติบโตผ่านพระวจนะพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ พบกับผมนะครับ พรเทพ เศรษฐทรัพย์ทวีนะครับ วันนี้เราอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง เคล็ดลับดับไฟแค้น
โรมบทที่สิบสอง ข้อสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด
จงชื่นชมยินดีกับผู้ที่มีความชื่นชมยินดี จงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ จงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่าใฝ่สูง แต่ยอมสมาคมกับคนต่ำต้อย อย่าถือว่าตัวฉลาด อย่าทำชั่วตอบแทนชั่วแก่ใครเลย แต่จงมุ่งทำสิ่งที่ใครๆก็เห็นว่าดี ถ้าเป็นได้ เท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน นี่แน่ ท่านผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า อย่าแก้แค้น แต่จงมอบการนั้นไว้ แล้วแต่พระเจ้าจะทรงลงโทษ เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า การแก้แค้นเป็นของเรา เราเองจะตอบแทน แต่ว่าถ้าศัตรูของท่านหิว จงให้อาหารเขารับประทาน ถ้าเขากระหายน้ำ ก็จงให้น้ำเขาดื่ม เพราะว่าการทำเช่นนั้น จะทำให้เขารู้สึกตัวและกลับมาคืนดี อย่าให้ความชั่วชนะเราได้ แต่จงชนะความชั่วด้วยความดี
เรากำลังอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง นะครับ ที่พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิต พระคุณพระเจ้าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา และในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง พูดถึงสิ่งต่างๆที่เราควรที่จะรับการเปลี่ยนแปลง เป็นบุคคลดังกล่าวที่พระคัมภีร์พูดมีหลายเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความชื่นชมยินดี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน การที่เราไม่เป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่บริบทตอนนี้พูดถึงนะครับ ก็คือจงละความเครียดแค้น จงปล่อยการเครียดแค้นให้เป็นเรื่องของพระเจ้า บางครั้งเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เราใช้ชีวิต บางทีหลายคนนะครับทำให้เราโกรธ บางทีหลายคนมาทำร้ายเรา หรือบางทีเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ความยุติธรรมเลย เราถูกกลั่นแกล้ง เราถูกให้ร้ายเราถูกกระทำบางอย่าง และเรารู้สึกว่าเราเจ็บ จนบางคนรู้สึกเป็นความขมขื่นนะครับ หรือบางคนรู้สึกว่ามันเป็นความแค้นที่อยู่ในใจ บางทีเราอาจจะต้องยอมรับมาตรงๆว่าบางทีเรามีความรู้สึกแบบนั้นได้ พระคัมภีร์รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในใจมนุษย์ได้ เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเสื่อม เราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยความบาป บางทีหลายคนจะมากระทบชีวิตของเรา แต่คำถามไม่ได้ อยู่ที่ว่าเมื่อเราแค้น และเราจะระบายความแค้นอย่างไร แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อเราแค้นแล้ว เรารู้สึกโกรธเคืองแล้ว เราจะ จัดการกับสิ่งนั้นยังไงมากกว่า พระคัมภีร์บอกว่าให้เราฝากไว้กับพระเจ้า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมครับ และพระเจ้าก็จะเป็นผู้ที่จัดการแล้วก็ตัดสินพิพากษาเรื่องนี้เอง งั้นหน้าที่ของเรานะครับ เมื่อเราโกรธใครสักคนหนึ่ง เราฝากไว้กับพระเจ้า แล้วก็พระเจ้าจะเป็นความยุติธรรมสำหรับชีวิตของเรา และมากกว่านั้นพระคัมภีร์บอกว่าให้เรานั้นให้อภัยคนอื่น งั้นเมื่อเราฝากไว้กับพระเจ้าแล้วนะครับ หน้าที่ของเราคือให้อภัย การให้อภัยจะเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเรานั้นเต็มไปด้วยความรัก งั้นความรักของพระคริสต์จะอยู่ในชีวิตของเรา พระคุณพระเจ้าจะอยู่ในชีวิตของเรา เมื่อพระคุณพระเจ้าและความรักของพระองค์อยู่ในชีวิตของเราแล้ว เราจะให้อภัยคนอื่นได้ ทำไมเราถึงจะให้อภัยคนอื่นได้ เพราะว่าเราเองก็รับการอภัยมาเช่นกัน พี่น้องครับ เมื่อเราอ่านในพระธรรมโรม สิบเอ็ด บทแรก พูดถึงการให้อภัย สิบเอ็ด บทแรกพูดถึงพระคุณ และในบทนี้พูดถึงการตอบสนองพระคุณนั้น ในบทนี้กำลังพูดถึงการแสดงออก นอกจากชีวิตหลาย ๆ ด้านที่เราเปลี่ยนแปลงแล้ว พระคัมภีร์กำลังเรียกร้องให้เราให้อภัยคนอื่นด้วย งั้นคงเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายครับ แต่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องจำเป็น วันนี้พี่น้องกำลังโกรธเคืองใครอยู่ในใจหรือเปล่าครับ อดีตของเราที่เราถูกทำร้าย หรือความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นนะครับ อดีตคืออดีตครับ อดีตผ่านมาแล้ว เราอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านอดีตได้ คือการเป็นคนใหม่ และเข้าสู่ชีวิตใหม่ งั้นอะไรที่เป็นความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ ให้เราลบสิ่งนั้นไป การลบอาจจะไม่ใช่การลืมนะครับ แต่การลบคือการกลับไปคิดใหม่ และให้อภัย เมื่อเราคิดถึงอดีตของเรานะครับ อดีตจะไม่ทำร้ายเราอีกต่อไป เมื่อเราคิดถึงอดีตของเรานะครับ อดีตจะไม่ทำให้เราขุ่นเคืองอีกต่อไป เพราะอดีตคือจบไปแล้วครับ เรามาเริ่มสร้างอนาคตใหม่ด้วยกัน งั้นอดีตจะถูกลบล้างได้ด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า และความรักนั้นจะเป็นการให้อภัยทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา เราให้อภัยคนรอบข้างด้วยกันดีไหมครับ เราอย่าเก็บไฟที่มันสุมเอาไว้ด้วยความโกรธในใจของเรา งั้นอะไรบางอย่างที่เรากำลังโกรธเคืองคนรอบข้าง หรือคนที่ทำร้ายเรา เราระลึกถึงสิ่งนั้นด้วยกันครับ และเราจะอธิษฐานด้วยกันฝากไว้กับพระเจ้า พระองค์จะเป็นความยุติธรรมของเรา และเราจะให้อภัยสิ่งต่างๆ บุคคลต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเรา และเราจะมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ด้วยกัน เราจะก้าวไปสู่วันใหม่ๆ อนาคตใหม่ๆ ด้วยตัวตนใหม่ด้วยกัน อย่าเก็บอดีตไว้ครับ อย่าเก็บความแค้นเอาไว้ ฝากไว้กับพระองค์นะครับ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาวันนี้เรารู้ว่า เมื่อเรากลายเป็นคนใหม่ เราเก็บความขุ่นเคืองไว้ไม่ได้ เราเก็บความโกรธไว้ไม่ได้ เราเก็บความแค้นไว้ไม่ได้ และวิธีการจัดการที่ดีที่สุดนั้น พระองค์ตรัสว่าให้เรามอบให้กับพระองค์ พระองค์จะเป็นความยุติธรรมของเรา หลายครั้งเรารู้สึกว่าไม่ใช่ความยุติธรรมเลย สิ่งเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา หรือเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา หรือคนเหล่านี้ไม่ควรทำสิ่งนี้กับเรา วันนี้พระองค์จะเป็นความยุติธรรมของเรา ขอมอบเหตุการณ์นี้ไว้กับพระองค์ ขอมอบสิ่งเหล่านี้ไว้กับพระองค์ และขอพระองค์อวยพระพรเราทั้งหลาย ที่เราจะเข้มแข็งพอที่จะให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น วันนี้ขอพระเจ้าให้กำลังหลายท่านที่กำลังจะตัดสินใจเป็นพิเศษ ให้อภัยในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ให้ความรักของพระองค์เป็นน้ำที่ดับไฟแค้นในชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เราจะกลายเป็นคนใหม่ ก้าวต่อไปด้วยตัวตนใหม่ อนาคตใหม่ที่เกิดขึ้น ให้เราจะทิ้งสิ่งไม่ดีไว้เบื้องหลัง ให้เราจะทิ้งความอยุติธรรมไว้เบื้องหลัง แล้วก็เราจะทิ้งความโกรธ ความเครียดแค้นไว้เบื้องหลัง พระองค์จะเป็นชีวิตใหม่ของเราทั้งหลาย เพราะว่าเราเองก็ได้รับการอภัยจากพระองค์ และวันนี้เราก็จะให้อภัยผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน วันนี้เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน คำถามชวนคิดนะครับ พี่น้องวันนี้เรามาแบ่งปันด้วยกันดีไหมครับว่าเราเคยให้อภัยเรื่องอะไรมาบ้าง เราแชร์ด้วยกัน คอมเมนต์มานะครับ ว่าอะไรที่เราเคยให้อภัยและเราข้ามไปละ แล้ววันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยในช่วงเรา เราคอมเมนต์มาด้วยกันนะครับ เชื่อว่าเหตุการณ์เรื่องราวของเราจะหนุนใจอีกหลายคนนะครับ ที่จะให้อภัยผู้อื่นได้ แล้วก็จะก้าวต่อไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ Channel ต่างๆของ CGN Thai นะครับ เพื่อเราจะไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ แล้วก็รายการดีๆ แล้วก็ฝากทุกท่านนะครับ ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานเผื่อ แล้วก็ถวายทรัพย์นะครับ หรือส่งคำแนะนำมาให้กับทีมงานของเราได้นะครับ เพื่อเราจะเป็นพระพร แล้วก็ผลิตรายการดีๆ ในสื่อโซเชียลให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ